เลยได้แล้วเรียบร้อยนะฮะสองรางวัลเลยนะครับ
ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับ
เราจะมาต่อกันที่ประเภทที่เก้าครับกับรางวัลชนะเลิศการประกวดทักษะทางการเกษตรของเกษตรสามวัยเกษตรสามวัยของเรานะฮะก็จะมีการประกวดประเภทจัดสวนผักครับสำหรับทีมที่ชนะเลิศขอแสดงความยินดีกับ
จัดสวนผัก กลุ่มส่งเสริมอาชีพอำเภอพุทธมณฑลค่ะ
ยินดีกับอำเภอพุทธมณฑลด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
ชนะเลิศการประกวดครับ ทักษะทางการเกษตรของเกษตรสามวัย
ประเภทจัดสวนผักนะคะซึ่งถือว่ามีวินัยแล้วก็มีมานะมากๆค่ะเพราะว่าการประกวดและการแข่งขันแบบนี้นะคะจะต้องสวยงามมากๆจริงๆค่ะ
ครับเอาละครับสำหรับรางวัลที่เราจะประกาศต่อไปนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่เราจะมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันและเดี๋ยวเราจะเปิดจากซองเพื่อร่วมลุ้นผลเลยนะฮะเพราะว่าจะเป็นการประกาศผลการประกวด รางวัลประเภทไม้ดอกไม้ประดับซึ่งจะได้รับรางวัล โล่รางวัลครับ
ได้รับเป็นโล่รางวัลนะคะพร้อมทั้ง
ครับ สำหรับรางวัลแรกนะฮะจะเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติครับ สำหรับการจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติรางวัลชนะเลิศขอแสดงความยินดีกับคุณ
ทินยารักษ์อากาศนุ่มค่ะ
ยินดีกับคุณทินยารักษ์อากาศน่วมด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรียกได้ว่าค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติค่ะ
สำหรับสวนเลียนแบบธรรมชาตินี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นสวนที่มีขนาดย่อมนะฮะมองแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ เดี๋ยวไปสามารถไปชมผลงานภายในงานของเราได้นะฮะ ลำดับต่อไปนะฮะจะเป็นผลการประกวดรางวัลชนะเลิศการประกวดจัดสวนไม้ประดับครับและผู้ที่ชนะขอแสดงความยินดีกับคุณ
นิดนามเชื้อค่ะ
ยินดีกับคุณนิดนามเชื้อด้วยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดจัดสวนไม้ประดับครับ
ไม้ประดับ เป็นดอกไม้นะคะ เป็นสวนไม้ประดับนะคะที่ต้องบอกว่าความสวยงามนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถนะคะที่จะไปชมกันได้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะการแข่งขันครั้งนี้นะคะยินดีด้วยที่ได้รับรางวัลเป็นโล่รางวัลด้วยนั่นเองค่ะ
ครับยินดีกับคุณนิดด้วยนะครับ ครับผมนี่จะเป็นผลการประกวดจัดสวนไม้ประดับนะครับและรางวัลถัดมาครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยมกล้วยไม้เจริญทางข้างครับและผู้ที่ได้รับรางวัลยินดีกับ
กล้วยไม้สายพันธุ์กูดีไอ เอ็กซ์ Compactum เจ้าของสวนคือคุณสมศักดิ์ศรีสงครามค่ะ
ยินดีกับคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับ กับรางวัลยอดเยี่ยมกล้วยไม้เจริญทางข้างครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะกล้วยไม้ที่สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเราเนี่ยนะคะเห็นกล้วยไม้เจริญทางภาพเนี่ยเขาก็จะมีความสวยงามเวลาเรามองเห็นก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยด้วยค่ะ
ครับ ยินดีกับคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับและเรายังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ เป็นรางวัลสุดท้ายที่เราจะประกาศในช่วงนี้นะครับกับรางวัลยอดเยี่ยมกล้วยไม้เจริญทางยอดครับขอแสดงความยินดีกับ
กล้วยไม้สายพันธุ์ฟ้าและนกซิดเจ้าของสวนคุณเจริญสุขกิจเจค่ะ
ยินดีกับคุณเจริญด้วยนะครับกับรางวัลยอดเยี่ยมกล้วยไม้เจริญทางยอดครับ
เรียกได้ว่านะคะทั้งสี่รางวัลค่ะถือว่าเป็นรางวัลที่สำคัญมากๆแล้วก็รวมไปถึงนะคะรางวัลทุกรางวัลที่วันนี้ค่ะทุกท่านได้รับค่ะถือว่าเป็นการประกวดที่ต้องบอกเลยค่ะว่ามีทั้งเรื่องของวินัยนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะการประกวดให้สวยที่สุดด้วยสำหรับกล้วยไม้และการเกษตรค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญศิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านประธานในพิธีโดยท่านเกษตรจังหวัดนครปฐมครับคุณธนนันท์ศรีสุวะครับให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการของเรานะครับก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับตั้งแต่วันแถลงข่าวนะจนถึงวันนี้นะครับกับการจัดงานนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับกลุ่มพี่ๆเกษตรจังหวัดนครปฐมครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าราชการพร้อมด้วยท่านธนนันท์ศรีสุวะนะครับเกษตรจังหวัดนครปฐมครับเรียนเชิญทีมงานของเกษตรจังหวัดทุกท่านเลยครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ เชิญร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญนะฮะที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็เป็นฟันเฟืองนะฮะในการช่วยจัดงานครั้งนี้ครับนั่นก็คือเกษตรจังหวัดนครปฐมขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทุกท่านด้วยครับ บุคคลเหล่านี้แหละครับที่ช่วยในการดำเนินการแล้วก็ดูแลนะฮะเกษตรกรของจังหวัดนครปฐมของเราทุกๆอำเภอครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ เป็นการบันทึกภาพความประทับใจค่ะแล้วก็รวมถึงสักขีพยานนะคะที่งานครั้งนี้ของเราค่ะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะคะสินค้ารวมถึงการเกษตรแล้วก็กล้วยไม้นะคะ วันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะคะในการเริ่มต้นที่จะยกระดับนะคะจากประเทศไทยสู่ระดับสากลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วละครับและที่สำคัญนะฮะก็ยังถือได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผลผลิตทางการเกษตรให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศเองนะครับได้รู้จักนะฮะกับผลไม้ของดีของขึ้นชื่อของเมืองนครปฐมของเรามากยิ่งขึ้นครับและก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็หมุนเวียนรายได้ด้วยนะครับแล้วก็ในวันนี้เรายังมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษครับ นั่นก็คือนะฮะเป็นอินทผลัมนะฮะจากบ้านสวนแสนสุข แปดแปด ครับซึ่งจะได้ให้เกียรติมอบให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะฮะแล้วก็ตัวแทนที่จะเป็นผู้มอบนะครับเรียนเชิญท่านธนนันท์ศรีสุวะเกษตรจังหวัดนครปฐมครับให้เกียรติเป็นผู้มอบนะฮะอินทผลัมอินทรีย์จากบ้านสวนแสนสุข แปดแปด อำเภอดอนตูมครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เดี๋ยว
เคยทานไหมครับอินทผลัมสด
เป็น ยังไม่เคยทานเลยสงสัยต้องมาทานที่งานนี้แล้ว
รสชาติอร่อยหวานมากๆเลยแหละครับโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านประธานในพิธีครับที่ให้เกียรตินะฮะในการทำพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านธนนันท์ศรีสุวะเกษตรจังหวัดนครปฐมรวมไปถึงนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงหน่วยงานราชการภาครัฐและก็เอกชนทุกๆท่านด้วยนะครับของจังหวัดนครปฐมขอบคุณหน่วยงาน วาย อี ซี คณะ วาย อี ซี ของนครปฐมด้วยนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ครับแล้วก็สำหรับงานของเราดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วครับกับพิธีเปิด
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีเวลาในการสามารถเดินชมนะฮะเห็นว่า
เยี่ยมชมงาน
ร้านค้าเนี่ยมีถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้านค้าเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบูธร้านค้าที่มาเปิดในงานนี้ค่ะของดีที่วันนี้เนี่ยแต่ละอำเภอเรามารวบรวมที่งานนี้แล้วค่ะ
ครับ ฟังจากที่ได้รับรางวัลไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ต้องซื้อผลผลิตติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านบ้างล่ะอย่างเช่นฝรั่งอะไรนะครับฝรั่ง
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจูหรือว่าจะเป็นมะนาวแป้นสีทองอ่ามะนาวแป้น <laughs> ฝรั่งฝรั่ง
มัน ฝรั่งฝรั่งแป้นสีทอง
ฝรั่งแป้นสีทองเออจำสับสนนะฮะสายพันธุ์นะครับ
แล้วก็
อยากรู้ว่าเป็นแบบไหนต้องไปดูใกล้ๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเลยค่ะเพราะว่าแต่ละที่นะคะมีการแข่งขันแต่ว่าจังหวัดของเราเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลชนะเลิศที่ต้องบอกเลยค่ะอย่างคุณเคยปลูกต้นไม้อะไรที่ขึ้นเร็วที่สุด
เอ่อถ้าเกิดเป็นผมนะฮะปลูกก็คือผักบุ้งครับผม
<laughs> ถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คือหวานแล้วเกิดแล้วเกิดเลยนะฮะรดน้ำอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าที่นครปฐมนะฮะอย่างเช่นนี่เลยอินทผลัมสดนี่ผมภูมิใจนำเสนออยากให้คุณยูริได้ลองรับประทานเขาบอกว่าการทานอินทผลัมสดเนี่ยน้ำตาลนะฮะหรือว่าดัชนีความหวานที่ได้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอากาศร้อนๆนะฮะผลไม้จากในเขตของเอ่อทางฝั่งตะวันออกกลางหรือว่าอาหรับนี่แหละฮะนำมาปลูกในไทยตอนนี้เนี่ยผลผลิตกำลังดีเลยแล้วก็เป็นราคาที่เรียกได้ว่าพวกเราชาวไทยเองก็สามารถจับต้องได้
<laughs> อ่า ก็คือมีประโยชน์มากๆด้วยนั่นเอง
ถูกต้องแล้วล่ะครับแล้วก็นอกจากนั้นฮะส้มโอนี่พลาดไม่ได้เลยนะฮะส้มโอ
โอ้ ส้มโอทองดี
ส้มโอทองดีส้มโอขาวน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็นส้มโอสายพันธุ์อื่นๆนะฮะที่ในงานของเราเนี่ยนะฮะนำมาจัดจำหน่ายก็อย่าลืมอุดหนุนเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราอยากจะทานอยู่ตลอดเวลาซื้อแนะนำซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกเลยนะฮะแบบคุณยูริเนี่ยนะครับต้องซื้อต้นพันธุ์อินทผลัมไปปลูก
จำเป็นเลยนะ <laughs> แล้วมันจะขึ้นหรือเปล่า
ปลูกวันนี้อีกประมาณสิบปี
ได้กิน
น่าจะได้กินต้องใช้คำว่าน่าจะได้กิน
จะยังอยู่ไหม
นะครับก็วันนี้นะครับผมสำหรับงานของเราเนี่ยก็มีให้ทุกท่านได้เดินชมเดินช็อปเดินชิลแล้วก็ทราบมาว่าอีก
ใช่แล้วค่ะ
สี่ห้า วันข้างหน้าเนี่ยเป็นวันหยุดยาวด้วย
อ๋อ
ฝากทุกท่านประชาสัมพันธ์ถึงคนใกล้ตัวด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอยากจะพาลูกๆหลานๆคนที่คุณรักมาเที่ยว